อ้าวสบายดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง และก็สบายดี เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เนาะ ทั้งผู้ขี้หลายและผู้งามแม่นบ่ ทั้งผู้จนและผู้รวยทั้งผู้สูงและผู้ต่ำ <laughs> มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา
แล้วก็จะได้ผู้สาวมา
เล่นน้ำพันประหลาดเพราะว่าฝนตกไปป่าบ่ได้พี่น้องนี่เพิ่นก็ได้โอ้ย นี่
ชอบไปตรงนี้นะ
โอ้ย
เท่าไรเขาจ้าง
สบายดีเด้อจักบาทน่ะ
วัน
นบนบมือสบายดีจักบาทน่ะ
โอ้ไปนำมาเลย
ฮะ
นบมือได้จักบาทน่ะสบายดีนะ
เอาลูกมา
โอ้คักเลยนะมาสบายดีจับมือนะ
เดี๋ยวนี้เออ
เราเห็นเพิ่นเนาะเป็นไง สภาพการแต่ละคืนโอโลนออยู่บ่ อย่าว่านะว่าโอเคโอเคภาษาพลังลาวเฮาโอโลนอ
จักประชายังแล้ว
โอโลนอลืมเลยบ่
ไม่เริ่มเนาะ
<laughs> เอาเอาใหม่ดู
บอกไม่อยากเป็นวันเลย
<laughs> โอลานอลืมจะจะลืมเลยลองดู
มันบอกไม่อยากเป็นเนาะ
โอลานอได้โอลานอไปว่าอันนั้นนอ โอเค
ไอ้ยัง
นี่แต่มีโอกาสมาหาเพิ่นนี่
เรียกพาหน่อยเลย
ผมนี่อายะเพิ่นก็ได้ โอ้สลัดเนาะพานประหลาดจะปลูกมันแล้วจะออกมาเนาะ
ฉลาด
พี่ลึกอะไรนะเพิ่น
เออเขาว่าฉลาดขนาด
เนาะ โอ้เนี่ยเมียเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่
ไอเห็นหัวอีก
อ่ะ มองเจ้าว่า
นี่เฮาก็มานะครับ ผ่านเพิ่นคนหากินบ่
เออเอาสบายดีสบายดี
ผ่านเพิ่นสายปลา นี่มากับเพิ่นมื้อนี้
สี่พันเติงอืม
มากับมากับผ่านเพิ่นสายปลาเนาะสายปลาหาหาอยู่หากินแต่ว่า
เออ เออสายป่าหาอยู่หากิน
โอเคพูด
เว้นสายป่า
มื้อนี้ก็ มีนายพรานปลามาเนาะมื้อใดพาไปอ่ะ
โอ้จะข้าเวียกอยู่ปลูกมันบ่แล้ว
เป็นข้าบ่ บ่เอ
ปลูกมันบ่
อ
ข้าวเจ้าดอกไป
ทันแล้วปลูกมันแล้วก่อน
อืม
ผมเขาลงแล้วหมู่บ้านเขา
พูดมื้อนี้ก็กับนายพรานยืนในใช้ว่านัดผู้สาวมานัดแล้วบ่
ยังไปปลูกมันจะหน่อยมา
น่านเห็นบ่หลายมันนั่น
ลอกมาหุงทาอยู่เดียว
โอ้โหพูนเป็นเคยทานประหลาดเอ้ยนั่นเด้อเคยเพิ่นเนี่ยโอ้ เอามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะคนเฮามาหากันก็ตอนยังมีชีวิตเนาะ
อืม
ถ้าว่าใจขาดบ่มากก็ได้มากก็กินมากินเนาะแม่นบ่แหละ
แม่นแล้ว
แน่โอละนอแม่นแต่ว่า
อืม
โอละนอ
ว้าว
<laughs> ลองดูเลย
มันบ่เป็นนะเว้ย
อ้าวโอละนอนะ ลองมาดูจะมา
มันลองบ่เป็นเลยบ่เคย
กะโอละนอว่าดูยังจะลืม อ้าวลองลองดูเฮ้ย
บ่ได้แล้ว
อ้าวโอละนอยังบ่ได้เลย
บ่ได้บ่ได้
คันคันโอเคโอเคเนาะ
อืมโอเคได้
โอ้ผลบอลเพิ่นอยู่ใกล้ผู้โอ้เป็นตะมวนนะเพิ่นน่ะปุ่นไหหน้าเพิ่น
ตกเลยนะตกเด้อ นะ
จักท้องเลี้ยงปลาปีนี้
ใช้บ่มีเงินซื้อเลยจะหาทง
หากว่าปล่อยเขามาลักก็
เห็นไหม
คันปล่อยแล้วยันคนมาลักก็
น้ำบกบ่เปลี่ยน
บอกวินี่
หมอคันปล่อยอัน
บกเบิดเลยบ่
ฮะ
พระประหลาด
พี่น้องหันน้องใหญ่หันน้องบ้านบ่เป็นหยังเนาะ
ว่าคันปล่อยปลาทูปลาหมึกได้หอยแข้งก็ซื้อมาอยู่เนาะปล่อยได้ที่
เจ้าเล่าหาแข่งมันสิอยู่บ่ บ่แม่นแน่เนาะบ่อยู่เนาะ
โอ้ อ้าวเพิ่นทำกินตำบักหุ่งแล้วก็สิขอซื้อไก่น้ำเคยเพิ่นมื้อนี่ อ๋อตัวน้องสาพันประหลาดนี่เป้าเป็นได้หมานอยู่บ่ อืม อ๋อตัวลูกหัวว่านี่เออลูกเขียดเนาะ อ๋อตัว อืม นี่เป็นลูกในพันประหลาดได้เพิ่นนี่ก็ได้โอ้งามนี่ล้อเนาะเนาะ
บ่งาม
เบิ่งนี่ โอ้ย ลูกเขียดบ่หรือลูกหวกอันนี้
ลูกหัว
เขาว่าลูกเขียดเขาว่า
เดียวกันเลยลูกเขียด
บ่ได้อันนี้ลูกอันนั้นลูกเขียดอันนี้
ลูกกบ
เออลูกกบไปถือขึ้นป้าตุเป็นตาแสบเนาะ อืม เนี่ยเป็นน้องสาเพิ่นเออเป็นตะมวนพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลผู้โอ้ยตะมวนดิเนี่ย เคยกินเหล้าจะเกลือ แขวเพิ่นมุ้ย <laughs> ผมมาเครือเพิ่นบ่แต่ดูอันนี้ผัดประหลาด เอ๊ะคิดว่ามึงบ่ล่ะ อันยัง
เราเลียดพอดี
จักจอกอันเว้าเลยเนี่ยวันนึงนี่คือบ่เว้ามาคอยถามเพิ่นบ่ปาก
บอย ไผ่บ่แห้ง
<laughs>
พอบ้องไปแล้วเที่ยวไปพอบ้องนะ บ้องก็กินชอบว่าชื่อพ่อบ้องบ้องก็กิน
พังก็จะถามน้องจะถามเนี่ย ว่าแต่ละคืนยังโอโลนอที่
โอ้ยบ่ได้ ไม่ไหว
โอโลนอแล้วเลยเนาะ
เขาอยู่
ตายบาดเลย
อ๋อมึงก็ลองลองมึงดูห่อมึงนี่เดี๋ยว
ว่าฉลาดเจ้าเนาะ
มึงชูมึงชูมึงก็อยู่จ้ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พาประหลาด
จะน้อย
ชูแบบนี้
จะน้อยเขา
ว่าเจ้าฉลาดเลยเวลา อาญาเจ้าปลูกมันอะไรจะออกมาเนาะโอ้ชุดยอด
แต่ว่าเจ้าหัวดีไงมันไม่หัวดีว่าก็
หัวบริบาท
บ่เลยบาท
กันเนี่ยเนี่ยไม่ต้องโอละนอโลด
ห้องห้องว่าเนี่ยเว้ย
โอ
ห้อ้ง
เนี่ยกันเด้อน้องเบิ่งเอาเด้อ
กูอยากจันทร์กูไม่มีแห้ง
สิบปลายปีคอยเพิ่งก็เห็น
อันนี้ได้ นี่ไปชิบกูดมาหุ่งให้เพิ่นกินหน่อยนี่
นี่แน่นี่จันตัวนี้แหละก็ไม่มีเงิน
บ่ สิบปลายปีคอยเพิ่ง
อันนี้ได้
คอย
ก็เห็นนี่
ก็คือกันเนาะขึ้นฮอดอันนี้เนาะ
นี่ห้องกูนี่ยังจันบ่ชุดอยู่เดียว
ตะกี้โอ้ซอย
ขากขากขากสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อาจารย์ชุดชุดในมาเลยป้าเลยมาเลยมาเบา
ย่ำก่อนแต่ว่าจังนะ
เออ
เห็นนี่เลยย่ำก่อนตี
อ๋อจังน้อยก่อน
เนี่ย
อ๋อมีสูตร
ลอกไว้ดิลอกไว้
อ่ารอไว้
โอเคโอเคเออโอละนอโอละนอมาแล้วนี่
จังน้อย เออ
เอาวงมีนะ
อันนี้เขาเราห้อยยังก่อนเชียว
หอยกะปิหอยกวางเขาว่า
หอยหอยปลากวาง
กันหอยตัวนั้นได้จ้ะหอยตัวนั้นได้
หอยปลากวาง
หอยตัวนั้นดิ
หอยน่ะกะปิ นั่นนี่บ่จริงเหรอ
เอายังก็บ่อยว่ากันเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสั้นมันดีกันเลยมายามเพิ่นหลายคน
ว่านี่ ยกเคยพอหน่อยได้ชวนเพิ่น
ในใจก็อยู่ป่าเพิ่นแต่ว่าฝนตกก็เลยพักผ่อนก่อนมื้อนี้หลายๆคนไปได้ตกตกกาแล้วบ่
เห็นบ่เชียว อันนั้นของก็ ยังยัง
ไทยที่หัวหน้าไทยเลยบ่
ใช้ไปแล้วใช้ตลาด้ลูกชายแล้วมาผม
โอ ว่าลายมือบ่ได้บ่ได้ขึ้นฮอดน้องนุ่งมายามดีใจอยู่ติ
ดีใจอยู่
เอ
ที่นอนเห็นแล้วหมู่บ่มาเนาะโชคตัวบ่มีเงินในโทรศัพท์
อ เอ อดีใจข่อยมาหรือว่าบ่ได้สั่งบ่ได้เครียดเนาะ
เอาสิให้
โอ้มาจับมือมานึงคะแนนนี่เบื้องนี่ติเลยบ่ถึงโอ้ครับ เอาดีๆหน่อยมันดีๆหน่อยฮุบๆดีๆหน่อย
มันเป็นยังดอกตัวนี้มันโม
มันเหม็นนะ
เออ
เดี๋ยวกูไปฝุ่นสามไปสามคือ
เอา เพิ่นก็ยังอารมณ์ดีคือเก่าพี่น้องยังบ่อยว่ากันนับถือ
ไม่ใช่เสีย
ของกิน
กันสบาย
ไม่ใช่เสีย
ไปหามาแวหยอกกันได้คักคักคักเพิ่นสุดยอด
ไป
ปักเช่
อยู่ห้าง
นี่โอ้ยสุดยอดเพิ่น
ไว้หาโอ้ยไปผมก็แช่ๆแล้วไป
กูได้เห็นสองตัวหนึ่งแล้วก็แล่ตัวหนึ่งก็หอกสิบไปตัว
มือนั่นเฮาโทรไปบ่ที่มือบักหมอนั่นได้มือผู้เดียวมันนั่น
โอ
หายได้
้
บักข่าวเฮาโทรบ่ได้มันเงินบ่มีชอบไปกับหมู่ปิดเครื่อง
เอ้เอาไปป่าบ่จ๊ะ
พิเตไปดง
พุ่นละตรงหน้าเพิ่นก็เฮ็ดมาป้า
แม่น หมูมันได้ผู้เดียวมันบักไง ข้าอยู่อันว่าเฮาวิทำไมว่าเช็ด
นี่ พี่น้องอยู่ไห้เพิ่นนี่ มายุ่งเพิ่น นี่ป้าตัวมีมายุ่งนะอยู่ไห้เพิ่นนี่ นี่สังเกตในใบมันมายุ่งโอ้คักมีสองสามกก นี่ โอ้มายุ่งเพิ่นโอ้ อยู่ใกล้เที่ยงโลดป้าโธ่ ม่วนขนาดมันเพิ่นอยู่นี่ก็เลย
อันนี้น่ะหมอว่าจะมาอันนี้มาคิดว่าจะไปโทรหาข่อยว่า
อื ม คักแล้วคักแล้วสุดยอด
ฮะ
ไม่ยุ่งเจ้าอีกเช้าปีนี่จักเจ้าสิอยู่ทันหรือบ่แล้วเนาะทันอยู่แล้วฮะทันอยู่ติ
โอ้ยบ่ทัน แล้วบ่ทันแล้ว
คักเนาะคักเนาะเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นบอกมีตีนผู้แค่นี้โอ้ยสุดใจเลยเพิ่นก็ได้ผู้ อ้าโธ่
ไปนอนอยู่หันหันร้านไปอยู่
แล้ว
คือไปนอนอยู่หั่น
เอาสิมึงเอาไปหามึงเนี่ยมึงเนี่ยบ่เห็นนี่แหละ
โอ้ยผมหายากมันเทียบนี่ว่าคงจะป่นนะยังนั่นอีกเลยยังไม่ได้พ่นไปเลย
เอายางมายายแล้ว
ป่นแล้วบ่พูดหนึ่งเลย
สามโตโตก็ว่าไปแหละไปมาลืนไปเนาไปโน
ไปไส
ป่นพูดหนึ่งแล้ว
ไร
คันป่นหลายอย่างมันจาง
มือนั้นมันโตไปโนไรมือนั้น
โอ้มึงเอาไปซื้องูบ่
บ่แมน ถึงว่าบอกมือมันว่าไปยังว่าไปเบียดอยู่ในไรว่ามียังแหละเขา
นี่
โอ้เขาไปเอางูเนาะเยอะมันเนาะนั่นแล้ว
ว่า
หกสิบพัน งูอู้สิง
ไปใช้เลย
ทำนี่หกสิบหมอคอนนี่โทรไปกินเสายาดิเขาอิ่มละ
โอ้
ค่อนเลย
มาคอยซื้อนั่น
คอนอีหนู
เดี๋ยว
ตัวเดียวบักใหญ่แสนหาต้องแสนโอ้ย
ว่าป้านี่มึงทำได้จะที่นี่ฮะตัวว่าอันนี้ปลาทองอันนั้นนะปลาทองดาว
บ่
โอ้ยกูไปเหมือนกูเอาหาโต้ขึ้นมาลาบมันน่ะ
บ่เพื่อนจะพังกันตี้อยู่ไห้อยู่สวนพันไปได้ประสบการณ์ในใน
เอาเอาแต่ตัวซ้ำนี่ซ้ำนี่พ่อ
ไม่ได้ฟันได้แบบ
ประเภทโยมเที่ยงยังโยมได้อยู่ว่าแต่ปกติอยู่บ่
บ่จะบ่เป็นยังน้อง
กลางคืนอะไรโยมได้อยู่บ่
บ่ได้นอนนี่นะ เราว่าบ่นอนเทียมไปเลยเราบ่นอนเราว่าสิพวกใหม่ให้เรา
หักบ่ หักกันตัวนั้นเฮิงๆยังขึ้นบ่ สองเดือนเทื่อหนึ่งโอเคบ่โอโลนอบ่
อ๋อ ตัวเก่านี่บ่บ่นอนนำแหละตัวนี้
บ่โอโลนอเลย
มันของเก่านี่มันยาก มันของใหม่เนาะ
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอเนาะ โอ้เพิ่นมักได้เพลงตัวนั้นนะ คักบ่ตัวนี้
บ่ชื่อโอ้ยคนบ่ตาย
ไม่ใช่เลยทงทงสาวร้อยเอ็ดฝากไว้ยังอยู่บ่โอ้
นี่ครับ
จับได้อยู่แต่ว่า
จำได้ครับ
สิเป็นยังเนาะโอ้ยังไอ้ทงบ่ปะเนาะ
โอ้
เอาไปเลยได้นี่โอ้
เดือน นี่แหละยำ
โอ้ได้ใส่เสื้อตินรอเนาะซบเขาก็คนละคนเลยโอ้ปาโอ้ละเนาะเลยเห็นบ่ล่ะ
น่ะ บ่ชื่อ ความประทับใจชื่อก่อนด้วย
เออ
ปวดไม่จะหมดเต็มโต
เออโธ่เพิ่นก็ดีใจนะมาเล่นเพิ่นบ่เงียบ
ใช่ไหม
ในข้อในข้อในข้อ
เนาะ อิหยังกัน สั่งให้แม่ห้อยเมื่อเอาถ้วยบวงเมื่อมื้อเช้าเห็นเราอยู่เฮือน
พอลืมจอบบ้าโลดนะวะ
เจ้าคือ เจ้าคือบ่มาเอาเอง
โอ้ยเจ้าย่างโลดนะวะ
โอ
เจ้าเจ้าจะว่าเวียกพวกของพวกพวกเจ้าจะเอาของเจ้า
้
เวียกเจ้าเจ้าปฏิบัติแต่ว่านำเช้า
เจ้าผัดบอกเล่าผัดเจ้าประเทศเนาะ
โอ้ยระหว่างคอยพิจารณาแล้วคอยลืมเขาว่ามันยั่งใช่ไหมเจ้าว่าลูกเจ้ามึงอ่ะ เขาว่าไหนบ้านอยู่นี่ที่ไปคออยู่ใช้อะไรนี่นี่
นี่มือได้สิข่าวป่า
บอกคนเลิกพังมึงพวงมอนั่นว่าที่เขาเลย
ป่ามืออื่นก็เลยเงี้ยเนาะ
ว่ามือแล้วพังรหัสเขาบอกจวดมันว่าเลย ของมอนั่นสิพาเขาไปเนาะ
มืออื่นเถอะ
มือแล้วก็มือไป
โอ้ ไปนอนบนไหนบอลกงแหนนะบ่
กวางแห้งทำบอลเขานอนก็มาเวิ้นบอลเขาไปกินปลาเมื่อนั้นเด้กับบันอาจารย์บักยัง
เอ อ
อืมบักเขาบักชาเนี่ย
ยามนี่แยกกระหอกเนาะยามนี่เนาะ
หมอนั่นมือบังเอิญเนี่ยบอกเขาเหมือนว่าโอ้ย
โอ้ดีนะดอกโอ้ชุดยอดเจ้าเพิ่นก็เอานี่มาตอดพี่น้องป้าหมักหนัด
มันมัด
ไทยห้องวันนี้ได้ก็ดีพระประหลัด
ปลานัด
ฮะ
ปลานัด
ประเทศไทยนะ
ประเทศไทยสุบรส
สับปะรด <laughs> ว่าไม่ดู
สุบรสเนาะ
<laughs> โมเมนต์ว่าปลารด
ปลารส
<laughs> ป้าเพิ่นก็มาตอดพี่น้องเห็นบ่กินที่เจ้าเลยก็ได้กินอยู่แต่ว่า
เออกินเลย
เออย่านวะ ไทยห้องว่าสับปะรดเพิ่นเว้าโอ้พุ่น
จังหวะไปจูลานจาน
บ้านตลาดว่าเนาะคนบ่มี
เออพุ่นเพิ่นก็ ลงเซ่หาน้ำมันใหม่ขี่รถไทยลงก็ง่ายอยู่พี่น้องยามแต่แต่อยากลำบากลงขี่รถไทยไปเด้
เชียว
นี่เด้
โอ้ยังเอ๊ะบ้านรถบ่
เอาก็คือว่าแหละบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ใช้ชีวิตไปสิแหละเนาะ
แม่ยังนะรถนั่น
สบายว่ะ
มันนะ
โอ้
เขาไปพูดสิ
เมียความสุขเนาะ
นี่ <laughs> เป็นเรื่องมาจังฮะ บ่
ฮะ
มันไปสองคนเป็นเรื่องมาจัง
เออมันก็หันไปเบิ่งแล้วเว้ย
ยังบ่มีออกซิใส่ตายเนาะ
ได้
โอ้ยุคยุคกูมือย้อนแล้วนะเนาะใส่ชุดเนาะ
แม่แล้วก็ขายแม่เลย
ใส่ชุด ใส่ชุดเอ็นชุด
เที่ยวเขียดยังนี่
เจ็ดเอ็ก
ฮะ
ซบส่งซบใส่นะส่ง
มาห้องนี้นะเว้ย
หมดนะได้เลยนะ
ซบส่งเลยนะเออ
มันจะไม่ฮักตัวนั้น
บ่บ่บ่ฮัก
ซบซบส่งมันตุ่มถูมันเป็นตาจากดิ
เบิ่งก่อนเลยเบิ่งก่อน
แต่ของผู้สาวใครอยู่ได้มาจากบังของเจ้าย่อม
ไม่ไอ้นั่น หาไม้กันเสียนไม่
โอ้โห อากระซบส่งอยู่ดีๆเลย
ฮะ
ไม่กันเสียนวะไม่
มาจะเชียร์มาดิ
เออ โอ้โห
โอ้ยไม่กันเสียน
ยังคือขาด
เดี๋ยว
คือขาดแหกเนาะ
เดี๋ยวมันกันนะ เอาก็ไม่ไม่จะเอา ประมาณ
ขาดเลย
เอาอยู่จะฉีมันก็ไม่เห็นยังเนาะ
โอ้เด็กก็ดังกึบกึบเนาะ
มันมันตื่นร้อยเลยเว้ย
โอ
เป็นข้นาด ห้องเจ้าเฮาอยู่พ้นตามแม่หัว พ่อใหญ่พ่อใหญ่ผู้พวกข้าหลับจะผลจะแม่นไผการตอบมันน่ะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
นี่ได้ไก่อบอะไรข้าวสอบวะ
พ่อพุ่น เขากินแล้วเขาพันกินแล้ว
โอ้ นั่นนั่นนั่น
นะ
พระประหลาดพระประหลาดโอ้ยมาทันมาสิเอาน้องนุ่งฮักแพง
กินบ่ได้แล้วเว้ยมันหยาบแล้วเว้ย
เอานะโอ้ยน้ำใจนะน้ำใจน้ำใจ อืม
โอ้อดทนนะมันบาด
เอา นั่นนั่นโต๊ะบอยเนี่ย
อืม
เอาดู
อืม
โอละนอเนาะ
อืม
โอละนอ
เอาแล้วเนาะ
โอ้มาแล้วนะมาเบิ้ง
ไอ้เชี่ยมากเชี่ยฮะเออ
เอาเอาเอา
พุ่นว่าบุญงงพุ่น บุญงงบุญงงมัน
เบิ้ง
เดี๋ยว
อ๋อตัว
มาดังไฟมันดังมัน
ดังนี้แล้ว
มันงูเลยเชียว
คักเลย
บ่มันดบอยู่มันดบไปอยู่
มึงที่เราชวนมันมา
มันดบ
ว่าเชียวมันพวกมันยังว่าชวนเมียมาเชียวเมียมาเชียว
อืม
กูลุกบ่แล้วยังครึ่งหนึ่งพวก
โลกมันน่ะ
เออมันแข็งโหดมันแกนโพดเสียมจน
เอาน้องน้อย
เบิ่งคนนะเอา
เอาเลย
อะไร
เอาไว้
มาหารอาแม่เหรอ
จับ
เอาไว้
โอ้
มาหารนั่นเนี่ยเนี่ยกา ได้
เอามื้อนี้เนาะ
เอามาได้ไหมจง
มาคือเที่ย
อ่า
ผัดประหลาดเพิ่นก็ได้ไก่มาสู่กินเนาะป้า
มาแล้วมามาที่มา มามาแล้วก็เอาใหญ่ไปเลยเชี้ยว
ตุ วู ใจดีหน่อยมามาขึ้นเอาจากจอกก่อน
มามามา
จะไปทางไหนนี่นี่
จอกมา
ในหมูโอ้
ไป
อยู่ที่ไหน
อ๋อเฮ็ดพูดบ่
เอามา
เอาแล้วว่าเฮ็ดพูดเที่ยงแล้วนะ
มีเพียงตัวใด
นี่เที่ยงบนทางบนเจ้าถาก่อนนะ
ลองแล้วแล้วเอาบ่แม่เดี๋ยว
โอ้เราเฮ็ดพูดเบิ่งโอ้ยเราก็สิใกล้มานี่แล้วสิไปไส
กายก็บอกเสียแล้วจะเสียชันก็ตัวบอกเสียแล้ว
โอ้ยบ่เอาดอกสันจะเอาเธอเอาสบาย <laughs> โอ้พอเฒ่าเพิ่นได้หมูพอเฒ่าเพิ่นได้หมูไปเอาหมู
ไม่ไม่แล้วล่ะ
พอเฒ่าเพิ่นได้หมูไปเอาหมูบัดนี้โอ้
ตัวน้อยๆครับทำคาย
โอ้ย
ลูกมัน
บอก
ลูกหมูติ
เออบ่แม่นแม่มันหานั่งมัน
มื้อนี้ได้อาหารดีลองเบิ่งอาหารพื้นบ้านเฮา
เขาตั้งใจกับกูเขากูกินแต่กูคือว่า
เฮ้
สิมีมักหุ่งนี่
มันประเดี๋ยว
เฮ้เป็นคนกิน
จะรอยตำมักหุ่งเลยครับต้มไก่หรือปิ้งไก่อีกแล้วผมเพิ่นก็คั่วไก่อยู่ตลาด
เฮาเอามา นำก็เพิ่น
โอ้โหคั่วไก่
นำแล้วหันกันเหยียบไป
กินที่เจ้าไก่ก็ได้
โอ้กินหมดแล้ว
ถ้าไก่เฒ่าได้แหละ
ไก่เท่าสิ
เท่ากับเท่าคน
หยาบ
ในพันปลาได้กินบ่ไก่พันปลา
ยันแต่ยันแต่พันปลาแล้วกินบ่ได้
โอ้บ่ไก่หยาบจะกินได้บ่ไก่มันหยาบได้ไก่เฒ่า
ว่ายาวเขาก็กินน้ำมันดิ
อืมเออ
กลืนเอาเนาะ
บ่กินก็ชุนเอาแล้วตัวนั้น ตัวนั้นกินได้เขาก็กิน
โอ้สุดยอด
หากว่าจักในกู
มือนอกก็คือว่าเต้นกันนะอยู่ยาวๆนักเนาะสมควรเนาะ
โอ้ยเมาเลย้
โอ แต่ใช่แต่ว่าเมามือดองจะปักเสดำจะปบปะเขา บ่ได้นะเจ้าเห็นเป็นเจ้าภาพเจ้าดีปบปะบ่ได้
บ่ไม่ได้พบไม่ได้พบไม่ได้พบ อยู่นานเลย
ป๊บเจ้าเนาะ
ว่า
บ่ปากกูเนาะ
ป๊บ
ว่า
มึงแล้วได้มา
ว่าจอย
นอนก็จะนอนตอนนั้นป้ามันมา
จอยเชียว
โอ
เชียวนอนแน่เลยไม่
้
ไผไผปัน
ครับตัวบักไงเพิ่นขายกินมื้อนี้โอ้ยข้าวไหลเด้อ
คนจัดเขาเลยหลายบ้านมามาเที่ยวทางเส้นเดียวเลยเนาะ
ถามหมู่บ้านเขาอยู่
เพิ่นก็ได้เด้อ สิลองเบิ่งเนาะ
ที่บ่ใหญ่อือ
พอดีจะนอนแม่กลัวไม่รู้
บอกแล้วมันจะใหญ่แล้วนี่นี่ปลาก็
เออซ้ำนี่พอดีกูลุงได้ไม่ได้ว่านี่
อ่ะลองดู
ผักกะทิ
เออโอเคนะลองดูโอ
เอายังปลาเก่าเชียว
ได้สิบไปโล
ละนอเลย
เชียว
สิบโล
ปลาเก่ายังเอาบ่ได้ทำลูกเคยตัวว่าเอาบ่ได้
เอาลองมึงดู อันนี้แสดงว่าชุดโบราณแท้ๆเนาะของ
มันว่ามันใหญ่ครับ
แม่น
แท้เลยนะ
ในธงดำตัวนะ
โอ้
เดี๋ยวเชียวก่อนเนี่ยดู
เยอะ
นี่นะเจ้าท้องลูก
ผมมีประโยชน์ได้บางหอยสำหรับสำนึงคนในเมืองบ่ฮู้ได้บ่แม่นต้องเว้าใส่คนในเมืองเด้อสำนึงบ่ฮู้ได้
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอยู่นี่
โอ้โหคักเป็นว่า อืม
เห็นแล้วนะคนเมืองเว้ย
คักเลย ผู้ซอยนี่ก็คักคือกัน
อืมป้า
ชอยทั้งชอยวะ
อืม ผู้ซอยนี่ก็คัก
เดี๋ยวเชียวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ
ถ้าได้เมียนี่สบายเลยนะมีแต่ซอยให้อย่างเดียว
เอาแล้วนะอีหล่อฮะ แม่แม่จะลอยฮะ
แม่จะลอย
หาหักลูกเขาได้เสียบ่หักลูกเขาบ่ได้เลย
เบิ่งดู เบิ่งดูในเมื่อจับเบิ่งดูเบิ่งดูบัดนี้
หักแต่แม่มันมันจะอยากดมแต่แม่มันว่าลูก
โอ้โห
โอ
บ่ดม
คักเห็นเนาะ
้ คักคักคักเขาของธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
กินกระแสบได้คะเนี่ย
หมอเนาะ หมอเนี่ยอ่อนกว่ากับหมอ
กาบมังหอยก็มีประโยชน์ได้เนาะมันมีประโยชน์เด้อจื้อจังบ่เด้ออันพาประหลาดจังมักหอยเนาะ
อืม
มักอยู่บ่หอยฮะ
อืม
ฮะ
ไม่ใช่
พระประหลาด
รอไม้เลยใช่
พระประหลาดมักบ่หอย
เออตัวอยู่น้ำห้อยแล้วมาเชี่ยวแล้วก็อยู่น้ำห้อยแล้วไม่หาห้อยแล้วก็เหมือนนะ
ใส่ชุดเนาะ
อืม เที่ยว
จุดใจมัน
พอแล้ว
อีลาเก็บกระสอบอันตัวปูนไว้นั่นด้วย
มึงว่าที่เชียว
สุดยอดเนาะ
อันนี้คือว่าตัวรอ
อย่าให้เห็นชงได้อย่าให้เห็นมาพี่
พอได้แล้วพอได้แล้วเอาไปใส่ต้มแน่ใจมัน
นี่ของหมักโอ้ยนี่อ๋อตัว มื้อนี้ให้ลูกพัดประหลาดได้เห็ดกินกับร้านเพิ่นมื้อนี้โอ้ยดูเด้เนาะ สมได้ผัวไกลแล้วบัดผู้อยู่ใกล้ๆบัดบ่ให้เนาะ แม่นบ่เลย
เจ้ามามาเนี่ยจ้ะ
<laughs> นี่สิจี้บางวันเบิ่ง เอ้า
ให้มันให้เอาลม
คนหักกันคนละอัน จับอันนั้นคนละอันของเจ้าดิโอ้ยดึงแห้ง ดึงแห้งดึงแห้งเออ
มันบ่ได้บ่
บ่แตกดึงดึงเออมอมเลย
นั่นฮะ
มอมเลยมอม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  โอ้ยมอมเอาคืนนะเนาะคืนคนยังหน่อยมอมมอมกินกินกินเออเยิ่มป้าเถอะโอ้ละเนาะ
อ่ะ เอาแล้วเนาะ
อย่ามาหาว่า
โอ้ก็มักเลยเพิ่นก็ได้
หักนะ
อืมนุ่งเนาะได้ยังไงนะ
นี่แล้วน้องเขาอ้ายบ่
ปลาแหงปลาแหงปลาแหง
โอ้ได้ปลาแห้ง
อ้ายช่วยไม่ได้
ปลาแหง
นะ ปลาตัวน้ำผ่านมาได้ปลาแห้ง
มาแหงเพิ่น
ปลาแหง
เอามาตอนเมียได้ได
ชมไม่ได้ได้ได้หมู่หลาย
เออโอ้
เออมาตอน
คน
มีมี
เมียแน่
มีอยู่ทงหนึ่งมีอยู่
โอ้ย
นี่กระถางเฮ็ดแต่หัวมันนี่
โอ้
โอ
ย้
ติดโต
อ๋อมันเบิ่งแล้วหัวมันให้หัวกระด้าง
มันว่างแล้วนะ
มันปิดแล้วมันปิดแล้ว
โทรหาผู้สาวหน่อยไปลึกเนาะ
เออ
มันปิดแล้ว
งามเลยผู้สาวเจ้าเนาะ
แท้เลยมาแต่หัวกระถาง
มางามเลยผู้สาวเจ้าอ๋อลึกกระโมนมันน่ะ
อ๋อลือไป
โอ
หัวกระถางนะมาไปดู
เอาแล้วกระเทืองกระเทือง
้คักอะไรแล้ว
ใช้นี่ห่อใส่นี่ผู้รู้ยาดู
โอ้ในพานประหลาดเพิ่นนั่นโทรหาผู้สาวหน่อยอารมณ์ดีเป็น
นาพา นาพนี้ได้
เออ
พิเศษเลย
พนี้เอาละ
ทอดไปคอยเด้อ
อ๋อจะได้นี่แหละ
อ่าตัว
หมอนี่บริกินหมอชิ
เอาเลย
ได้ก็ได้คนแต่ว่า
อืมเพิ่นก็อยู่หน้าใกล้ๆกันแล้ว
เฮ้ย
ต้มไก่เลยเพิ่นมาเล่นน้ำมันเลยโอ
ไก่เนี่ย
เฮ้ย้
เพิ่นบ่ลงกันก็ได้
มือได้สิปลุกเชียงใหม่แหละบอกด้วยสิซอยจักรซีจักแผ่นสองแผ่น
ช่วยเออช่วยช่วย
โอ
ปิ้งซุปคนแล้วป่า
้ มีปลาแห้งพร้อม
จับ อ่า อาชาช่วย
โอ้สุดยอดเนาะโอ้หมอเนี่ยคักเลยเนาะสุดยอดสุดยอดแบบสิแรกคักเลย อืมใส่สมแดงน้ำ โอ้ปาทู สุดยอดเนาะมันนี่ นี่กระเพราใหม่กระเพราใหม่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาดูใส่มาดู
เอาใส่เอาสามร้อยห้าสิบแว่นตัวเมื่อกี้
เป็นไง
กี่ตัว
ได้ยกขอใช้ได้
เห็นเห็นว่าผู้สาวหน่อยกันใส่เนี่ย
เห็นอยู่ได้
ผู้สาวหน่อยได้
เมื่อกี้หัน
ได้
ผู้สาวหน่อยเห็นเนาะ
แต่ว่าขอไปได้
ยังสองอันนี่มันหาบ่เห็นนี่
เขาแบบเป็นหนึ่งอายุเขาแก่นี่
สามร้อยห้าสิบ
เออ
พอได้ได้
นี่
แต่หมอชุดนายหมอยัง
เอามือเจ้า
นายยังหมูเห็ดเพิ่นว่า
ปลา โถโคกเป็นไง
มาจะบ้าเอาไม้เขาแล้วหมูเป็นได้เนาะ
โคกพันประหลาดนี่คือคนกัน
อาจารย์เจ้ายังเพิ่นว่าเขาคนจะหยอกกัน
โคกพันประหลาดแควกระบอก
บ่
เบิ้งโคกแล้วก็เบิ้งคนอีกคนยิ้มยิ้มไปแน่เออ
โคกเจ้าอยู่นะเออมันจะเบิ้งโคกเจ้าอยู่นะ
เออเออ
ของแวง
ฮะ
โคกโคกกระแวง
โคกแวงแขกกวอง
คกแวง เจ้าของแขวกระวอง
เบิ้งนี่
คกแวงแขววอง
โคกไปโอ้ตายแล้วโคกคนนี้ก็ได้
มาได้กับมาให้ที่กับมันงาม
คกแวงแขววอง
ผู้ตั้มนี่บไดีวองเลย
มาสั่นก็แบบ
เดียวกันมินเดียวเลยเดียว
โอ้ยโห เมื่อกระตอกกระโตกแผ่นพันประหลาดไปหน่อยเด้อแผ่นเพิ่นนะ
ใจแต่ละ
อ๋อตัวพอดีงามเอาเอาเอา
อ่ามันจะบ่ล้นบ่
ประเด็นประเด็นห้าม
ใส่หม้อขรุ่นเป็นหยัง
บ่บ่บ่ใส่อันนั้นโลดมันแซ่บ
เอาจะล่มไหนเขาบอกเอาเจ้า
นี่
ฮึบ
ได้ล่ม
โอ
อืมโลด้ อ่าโทษสุดยอดเลย
โธ่
สีมือตำบักหุ่งมื้อนี่
เนาะบ่ไปยังเนาะ
สองสางสองสางเด้อ
เอาแล้วแต่มันเจ้า
อู้กันเช้ายังก็มาตำให้คือแสบเช้ายังก็ลืมเลย
เขาบอกจะให้เข้มได้
เจ้าเจ้า
ฮะ
เด้อ
ยืนเจ้ายืน
เช้าหล่อเพิ่นไปใช้ได้ดิ
ส่วนมัน
อันเด้โอ้สิไปนำแล้วกันบอก
เอาบางอย่างได้ตัวนี้เขาไปเขาบักจอกเนาะ
อ๋อตัวนี้ก็ย่อย ก็มันจะย่อยนะ
เขายาวเลยแล้วนี่
ใช้เป็นมาด้วยเลย
บักไม่เอา
บนมือจะบังไว้นะอันนี้เป็นเป็นบังขายดู
ว่าจอบางนอนเนี่ยได้
โอ้ ยเอาไว้ไว้น้ำมันแสบโอ้ย
ได้ได้ ตัวนั้นได้จะแห้งครับ
เอามือ
เงียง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 ไปเลย
เอามืออัดไปเลยน้องงุ้มไปเลย
เออ
งม
กูยัง
น้อง
ไปเลย
มีเท่กูมีเท่
หน้าอะไรเอามือ
มันแสบโอ้ย
กูอยู่นี่
งุ้มไว้ เอา
มอมัวเด้อเนาะมีเท่มันมัวนิดนึง
ไม่เด้อ
น้อย
ขับยังไงนะ
นี่
เออเอาลองดู
บวงเหรอวะธรรมดาโอ้เขาง่ายเลย โอ้ยย่อยปลา
โอลานอเนาะโอลานอโอ
จานเข้ม
้
โอเคเอาเพชรไหนวะเพชรเพชร
โอลานออย่าว่าโอเคก็โอลานอ
เพชรเพชร
จะไปรูปนาที่เลย
บอกว่า
ไม่ดู
นี่ แต่แน่ก็ตามห้องก็
เอาอีกคำหนึ่งเออ
ยังแล้วเรา
คือเก่าแหละ พอตัวใจก็อายห้องเก่า
เอาเยอะ เอาใหญ่โลด
เอื้อห้องมันยังแม่
เป็นไร
เอาเกลือใส่อีกไร
อืม เบิ้งคอย
มึงว่าอ้อยพูด
มักแล้วประเภทชมเนี่ย
ก็บ้อง
พออ่ะเข้มนะ
เห็นบ่
โอ้ เนาะ
มันเผ็ดโผดเนาะ
อืม
จะเอาไปกินเนาะ
อืม
ก็จะไปกินคน
ใช่ละมา
เราจ้าแล้วแล้วน่าเจ้าภาพ เล่ามั้งนะ เจ้ากระยับไปที่ให้พ่อลุงเขาอ่ะ เอาเล่ามั้งเจ้าภาพนะ
เราเลย
พาประหลัด
เราล่ะ
ตำบักหุ่งนี่ไปอยู่แต่ว่ามันเผ็ดแห้ง
เนี่ยนะเนี่ย
เพชรมาไว้ดอก
ครับ
น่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 
แช่แช่อยู่
หักแพงเจ้าได้ฮะหัก
โอ้ยมันหน่อยแช่แช่เองด้วย
จับแต่น้ำนี่แล้ว
แซ่บขนาด
อืม
แซ่บได้ตรงไก่
เป็นไร
เนี่ย
ว่าต้มไก่นี่คอยนี่มักนี่ตอนมันคันว่าโอเลี้ยงกับกระเพนมมันก็มักน้ำ โอละนอเนาะ โอ้
หาทางจะมึงหนูหาว่าเว้ยมึงหนูเฮงแหละมันไปกรุงเทพบ่ก็เว้นมัน กินเหล้าลงไปเขาลาดมันกินเหล้ามาเลยนะเรายังบ่เราเอาไว้
โอ้ มามาพี่น้องมากินข้าว
เอากูเชื่อได้คำมันมาเลย
กินข้าวเช้าน้ำกันมื้อนี้
มันมาคอยหิวเราเลยเราคอยคาเราแล้ว
หลายคนอยู่มื้อนี้ก็โอ้ม่วน
ในพันหนูในพันหนูนะ
โพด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 
ไปขนาดเรามึงบ่ย่านบอกว่าบ่ย่านได้มัน
ครอบครัวในพันปลาก็อยู่พุ่นเด้อพุ่น เพิ่นนั่งกินอยู่ห่มใหม่ก็จะม่วนเลยป้า
โอ้ กูยอมมึงแล้วกูได้เลยกูยอมมึงแล้ว มันบ่ย่าน
มา
ไปได้หมดมันน่ะโอ้ย บัดไปกินเหล้ามื้อนั้นเรือนอีนานี่เนาะ เบียร์นี่บัดนี้มันไปใส่กับมือกับบักยัง บักยังอยู่เรือนบักนั่นนี่เรือนบาบักบักยังนะบักเล็กอันนี้
อืม
เขาไปใช้กับมือกันหมู่คู่เขาโอ้ทำไมเห็นแบบนั้นเนาะ
เขาหยอกบ่
หยอกมันควรใช้นะกับมือมัน
หยอกกัน
อืม
คน
เล่น
เป็นหยัง
มันหยอกได้
หยอกกันดีหยอกกันดี
หยอกเป็นหยังเนาะหยอกกัน
ก็ไปหยอกได้บ่ไปใช้กับมือเขาว่าแบบนี้ก็พ่อนแบบแบบมาจากกันเด้เขาเห็น โอ้เขาว่ามูชูเห็นแบบนี้
ไปแล้วกับมือไม่ใช่
กับมือ บักนั่นแหละอามาจะใช้แล้ว บักอันนี้บักยังต้มมา
อืม
ไม่เป็นไร
นอนจับเนาะ
ต้อมใช้
ต้มอยู่นี่แหละอยู่เฮือนมาทอดนี่แหละ
เนาะ จับเนาะเป็นหยัง
แล้วกับมือก็มีไปใส่ไว้
มันได้ไหม
จะเขาได้มาใส่เอาจากกับมือเขาเบิ่ง
แฮนเบิ่ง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  ปลาไปได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
โอ้เนาะอืมตัวเนาะเยอะเลย
ไก่
คักเนาะ
อืมตัวนี้หมกหุ้งตัวนี้ไก่ตัวนี้หมู
อืมตัวเป็นตะมวนในธรรมศาสตร์มึงเด้อป้าโธ่วัวหิวข้าวบ่หน่อยๆโอ
หิวข้าว้
ปวด คักเนาะ โอ้ปวด
ปุ่นเฮนก็ไม่เอาเฮ็ด
แฮนเลยแฮนเลย
ง่ายกล่องอีแรงแล้วนะ
แฮนเลยจะเป็นหยังเอาโลด
ปุ่นชดอ้าวตัวลองชดนี่
พูน กินเพชรได้บ่นะฮะ
กินเบิด
น้อยนางน้อยเพชรได้ อืมเพิ่นก็มาให้มาสวนนะเนาะโอ้ยพุ่นดูแต่ยังน้อยเลยพุ่นป้าโธ่พุ่น
เออ
เอ้า พุ่นพุ่นกระจุหนึ่งบ่ฟันประหลาดพุ่นนะ เอากินบ่อิ่มย่ออีกเด้อย่ออีก
พอชิว
นี่นะด้วยนะชาวโจร
โอ้นี่ก็ป้าโธ่ อืม
จะมือสองเอา
ว้าตัวคนปีนครับพ่ออืม
อ่ากินนี่ ก้อน ลอง กินไหม
ปิ้งไก่กับตำบักหุ่งสุดยอดเลยเนาะ
หาตัวกิน ลอง
ใส่โอ้ได้เลยโอ้คักกันดีเนาะ
กินกินกินนี่เลยเอาชำระเอากินมา มันก็กินนะ
ยังอีกละมาเลยกับพูด มากินอีกเด้อ
เอาแล้วนะ เอามากแต่ตำ
หมอไปมากแม่หนึ่งหมอหนุ่มมากกระปู
ตำหงยุบกับปู
บ่เว้ย บ่ได้เจ้าไปมากกระปู
ตำหงยุบนี่ได้ส่วน
ยก
พูน
ผสม
ดูนพันประหลาดเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ได้กลับเพราะว่าเพิ่น
ส่วนผสม
ทางกลับนี่เลย
เฮ็ดเวียกสำเร็จแล้วเวียกกันเนาะแล้วเวียกแล้วบ่จากเมื่อบ่
โอ้ทางนี้
เขาว่า
แล้วแล้วบ่
เออไปเขาก็กินเหล้านาน
เออเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพุ่นเพิ่นก็ปลูกมันแถวไร่แถวสวนนั่นแหละ
กินแล้วเขาไปเราเขาก็คู่มือไปกะว่าเขาไม่เรามาเราไปไปเลยจะมาของนี้เรื่องหนาเรามาออกมา
เพิ่นก็เมื่อเพิ่นพากันเมื่อพุ่น บ่แม่ฮ้อย ว่าพัดประหลาดเมาแล้วเราสิไปหาผู้สาวจะหน่อยหายไปอยู่บ่
ไป
ฮะ
ไป
โอ้บ่หายเนาะ
เรากินอิ่มแล้วมาเลย
โอ้ โอ
อ่าเราเสือว่าเรา
้
เราเสือว่าลูกปืนยิงบ่นี่ได้ก็ยิงบ่ได้เลยเนาะ
เนาะ
มันไม่รู้นะ
เอาคือว่าแล้วพี่น้องวิธีบ้านนอกบ้านนาบ้านเฮาก็
บ่ลวงแล้วแก๊ปบ่ลวงแล้ว
เฮ็ดเวียกแล้วตอนค่ำๆก็พากันกลับเพิ่นก็กลับสอนหวกสอนหวกมากินอยู่เฮือนพากันเมื่อนะ
หลานพวกนั้นแต่ลูกชาวเคยกินแล้วนั่งนะบ่เคยกิน
เป็นตะมวนเนาะ พอ อืม เอาก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจนายพรานประหลาดเนาะที่มีอาหารดีๆสุกินต้มไก่ตำบักหุ่งเนาะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ดีใจเนาะได้มาหาเจ้าโอ้ขอบใจหลายๆเด้อ
อืม
ข้าต้มไก่ตำบักหุ่ง
จ้าจ้า
ขอขอบใจได้อว่าดีๆที่เออบ่เป็นหยัง
ขอบใจบ่เป็นหยังหรอก
โอ้ละเนาะ
เอาแล้วเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องฟังเบิ่งมืออื่นมือถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้ก็สิเข้าป่าพันเบิ่นคือเก่าฟังเบิ่งมืออื่นมือเข้าป่า
บ่ได้เอามากินนะ บ่ได้ช่วยได้จะห่วงบ่ได้ห่วงอยู่คือ
ถ้าฝนบ่ตก กลับก่อนมานี่ค่ำเลยก็ได้
เขาว่า